ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน ช่างไฟหนุ่มวัย 42 ปีนะครับ ปรากฏว่าไปพลาดท่าให้กับแก๊งมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีการส่งลิงก์ให้สแกนจ่ายค่าไฟเนี่ยแหละฮะ ปรากฏว่าเมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้ว กลับถูก scamming นะครับ ดูดเงินเกลี้ยงบัญชี 650,000 กว่าบาทครับ เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกันได้ใน ชินแชร์ทุกกลโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ นายสำรองอินกง ชาวบ้านตำบลสามพร้าวหมู่ 12 พร้อมภรรยา เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี กรณีถูกมิจฉาชีพชายหญิง อ้างตัวเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่ง QR Code มาให้จ่ายค่าไฟ โดยวันเกิดเหตุนั้น แม่ของนายสำรองได้โทรศัพท์มาหา แล้วแจ้งว่ามีพนักงานจากการไฟฟ้าโทรมาบอกให้ชำระค่าไฟ พร้อมหว่านล้อมให้เปลี่ยนมิเตอร์รุ่นใหม่ที่กินไฟน้อยกว่า แต่เมื่อโทรกลับไป มิจฉาชีพก็ได้โอนสายไปยังฝ่ายบัญชี และบอกให้ตนสแกน QR Code ตามขั้นตอน แต่เมื่อกดยืนยันการจ่ายออนไลน์เสร็จแล้ว กลับมีข้อความจากธนาคารส่งสลิปมาให้ ระบุว่าตนโอนเงินไปให้ยังบัญชีของนายกิติศักดิ์แก้วสงเมืองจำนวน 652,320 บาท และเหลือเงินติดบัญชีเพียงประมาณ 1,620 บาทเท่านั้น ผู้เสียหายเล่าว่าปกติแล้วเนี่ยก็มีการทำธุรกรรมการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นการชำระทั้งค่าน้ำหรือว่าค่าไฟ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เอะใจอะไรครับ แต่พอถูกสแกมไปเนี่ย เข่าทรุดครับ เพราะว่าเงิน 600,000 กว่าบาทเนี่ยเป็นเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาจากการเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ 7 ปีแล้วนะครับ
เขากดยืนยันกดยอมรับก็เฮ็ดตามขั้นตอนที่เขาบอก พอดีเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเงินออก เงินโอนออกทันทีเลยครับ
22 นาทีเงินออกไป600,000
ครับผม รู้สึกตกใจสงสัยเลยครับ เพราะว่า
เสียรู้แล้วว่าติ
ครับรู้จักว่าเสียรู้แล้ว ก็เลยโทรเข้าธนาคารครับธนาคารก็บอกให้เข้ามาแจ้งความที่สถานีตำรวจ เงินจำนวนนี้เป็นเงินอัน ที่ได้มาจากทั้งไปต่างประเทศแล้วก็หาอยู่ที่บ้านครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมจะจ่ายผ่านทางโทรศัพท์หมดครับผม
กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยแม่นบ่
ใช่ครับ
ผู้เสียหายฝากเรื่องนี้เตือนภัยกับทุกคน อย่าหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ และควรติดต่อไปยังหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างโดยตรงทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของตัวเอง เรื่องนี้เดี๋ยวต้องฝากเตือนภัยผู้ชมทุกคนนะครับในการตั้งสตินะครับปกติแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยในการกดลิงก์ห้ามตรวจสอบนะฮะคือต้องมีการดูให้ดีฮะการกดลิงก์ต่างๆผู้ชมกดเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะถูกดูดเงินหรือว่าเสียทรัพย์อื่นๆตามมาโดยเฉพาะข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ยก็ถูกดูดไปด้วยเช่นกันนะครับเรื่องนี้ขอฝากเตือนภัยครับวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์วอลลิกไว้ณที่นี้และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ